ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผม KTO by Academy ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับ มาดูการคัดหรือการตัดในแนวของผมยาว หรือการสไลด์ผมยาวกันบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับเรามีการดึงในโซนของซีกด้านข้างนะครับ หรือมาวัดอยู่ก่อนนะครับเขาเรียกว่าการสร้างกรอบ การสร้างกรอบนะครับ ตอนแรกอาจจะดึงในโซนของซีกด้านหน้าให้อยู่ระดับคาง 2 ก็คือด้านข้างหูก็คืออยู่ระดับบ่า3นะครับก็คือด้านหลังก็คือ long hair แล้วก็หวีสร้างกรอบนะครับ เพื่อสร้างกรอบลายชายแนวลักษณะของปลายลายแนวของผมเนี่ยออกมาลักษณะให้การโค้งมน บางท่านต้องการเป็นตัว U ก็อาจจะโค้งนะครับ บางท่านออกเป็นกึ่งของ straight อาจเป็นแนวของเส้นตรง หรือบางท่านที่ต้องการเป็นตัว V นะครับ เราตัดวิ่งเข้าชนหรือแหลมออกไปด้านหลังเลยนะครับ อันนี้เป็นการทำงานนะครับที่อ๊อดสมจิตนะครับดิษภักดีนะครับหรือ KTO by Academy เอาแนวทางของงานคัด หรือการตัดในแนวของสไลด์ หรือเป็นการสไลด์ผมยาวนะครับ มาเล่าสู่กันฟัง เพราะลายแนวจุดแรกก็คือการสร้างกรอบในโซนของซีกด้านหน้า อาจจะเป็นปีกซ้ายปีกขวานะครับ2ก็คือบ่า 3 ก็คือด้านหลังนะครับ 4 ก็คือการยกหลั่นลักษณะของขอบลายใจแนวในละสองทรง บางทีเราเจอเคสที่ผมข้อหนามากๆ เราอาจจะยกหรือตั้งฉากในกึ่งของ 45 องศาเพื่อไล่ระดับของความสูง บางท่านที่ต้องการทุยเราอาจจะแบ่งในโซนของซีกด้านหลัง ในลักษณะของ crown area หรือไล่ลักษณะของความทุยของด้านหลังนะครับ การทำงานในรูปแบบของงานคัดหรืองานตัดในแนวของเขาเรียกว่าสไลด์ยาวเนี่ยไม่ยากอย่างที่เราคิดนะครับ เพียงเราเข้าใจหลักก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับเราจะตัดอย่างไร การใช้กรรไกรเช่นเดียวกันนะครับ เราอาจจะใช้ปลายกรรไกรเหลานะครับ หรือไล่ลักษณะของปลายผม หรือบางท่านที่ต้องการที่จะใช้เป็นกรรไกรฟันก็ได้ก็คือสับหรือรูด หรือบางท่านที่ต้องใช้เป็นลักษณะของเลเซอร์ หรือเป็นใบมีดก็ค่อยใช้หวีนะครับก็ค่อยไล่ไล่ไล่หรือสไลด์ออกมา อันนี้ก็คือเป็นหลักการทำงานแบบบ้านๆดีกว่านะครับอ๊อดสมจิตดิษภักดีหรือ KTO Academy นะครับเอาเทคนิคนะครับเอาการทำงานเอารูปลักษณ์หรือการตัดในแนวของ KTO Academy เนี่ยมาเล่ากล่าว หลายๆท่านที่รับชมนะครับ ท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ไปคู่กันนะครับ สุดท้ายเราจะเห็นครับหลังจากที่เราละสร้างกรอบลายใจแนวในลักษณะของทรงเสร็จแล้ว น้องนางแบบนะครับเขาต้องการก็คือหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นกิจวัตรประจำวัน <laughs> ก็คือการคิ้วนะครับนะต้องยอมนะครับว่าแต่ละวันเนี่ย4-5ท่านเนี่ยเราได้มีโอกาสสัมผัสหรือได้การแต่งนะครับ บางทีเราไม่ได้บอกกล่าวนะครับ แต่เขาเคยทำแล้วเขาชอบคำว่าชอบหมายความว่าเราสามารถที่จะเก็บ หรือตกแต่งให้ออกมาได้สวยเป็นกึ่งของธรรมชาติ หรือลักษณะของความโดดเด่น บางทีนะครับคิ้วเขาลกเกินไป อาจจะเป็นโซนของหน้าบนเดินจะมองเหมือนกับยักษ์นะครับว่าคิ้วหยักขึ้นไป แล้วก็การตกแต่งให้ดูสวย ส่วนด้านข้างนะครับ หรือลักษณะของใต้ตาหรือใต้คิ้วออกมา ถ้ามันถ่วงมากๆก็จะทำตาเขาหยีนะครับ หรือตาเหล่นะครับนะฮะการที่เรากันขอบให้อยู่ในลักษณะกรอบของทรงเนี่ยอันเนี้ยไม่ยากนะครับ 3.1 หัว 2 กลาง 3 ปลายแค่นี้เองนะครับ ครับวันนี้ผมอ๊อดนะครับ สมจิตดิสพักดีหรือ KTO Academy เอาแนวทางของงานคัด หรืองานตัดในเก่งของนะครับสไลด์ผมยาวมาเล่าสู่กันฟังอ๊อดมีการแพนไป 4 ช่องทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว หลาย ๆ ท่านเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ โดยการกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน แล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ สุดท้ายเราจะเห็นนะครับกรอบลักษณะของทรงหรือคิ้วออกมา ได้มีลักษณะของความเสน่ห์นะครับ เป็นการนำพานะครับ หรือเป็นการเอาหลักการที่อ๊อดและทีมงาน KTO Academy เอาแนวทางของงานเสริมสวยนะครับ มาเล่าสู่ และอย่าลืมนะครับ 4 ช่องทาง TikTok เป็นท่านแอดเอกมครับ SOMJIT นะครับอ๊อดสมจิตหรืออ๊อด TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถที่จะศึกษาและก็เรียนรู้ไปนะครับ อาจจะเป็นผมหญิงผมชายเกล้าผมทุกรูปแบบท่านก็สามารถศึกษาหรือพิมพ์เข้าไปแอด อ๊อดสมจิตนะครับ ส่วนทาง Facebook Live Everyday แต่ละวันอ๊อดเอางานข่าวสารในและต่างประเทศมีการแพนกันแชร์ทางช่อง Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube นะครับ เพียงพิมพ์คำว่านะครับ อาจารย์อ๊อดสอนตัดผมแค่นี้ท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้นะครับ ตลอดเวลาอาจจะเป็นผมหญิงผมชายเกล้าผมแต่งหน้างานแข่งงานโชว์ทุกรูปแบบ เพียงพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทาง YouTube สุดท้ายอ๊อดมีน้องใหม่มาแรงคือทางช่องเรียวครับเขา open หรือเปิดนะครับ เชิญชวนดีกว่านะครับ ให้เพื่อนให้น้องตลอดจนทุกท่านนะครับ เข้ามาศึกษาโล present หรือคอนเทนต์งานท่านได้ทางช่องเรียวนะครับ สุดท้ายจะเห็นทรงออกมาได้สวยงามหรือสี